ดินดีมันก็กินปุ๋ยดีขึ้น หลายเจ้านะหลายเจ้าก็มาเอาเรื่อยๆคนเคยใช้ ผมให้ใส่เคมีคู่คนที่เอาไปผสมบางทีก็ให้เขาเมื่อก่อนเนาะแม่ปุ๋ยถูกๆไม่ได้แพงเขาจะผสมเอง ไปคำนวณสูตรผสมเราก็ต้องเอาตัวนี้เสริมให้เขาด้วย ก็ถือว่าไปเยอะนะผมเดี๋ยวมันจะโชว์ของมันเอง รวมเกษตรผาขาวอำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับก็เป็นตัวแทนเงินไหลมานะครับก็มีจำหน่ายตลอดแหละครับที่นี่ก็เรียนเชิญนะครับ ของดีแน่นอนของดีแน่นอน
ของดีแน่นอน
เงินไหลมาใส่ไร่ใส่นาพืชผักผลไม้ได้ผล เงินไหลมาถูกดีราคาชอบใจกันทุกทุกคน เงินไหลมาเป็นกอง เงินทองไหลมาเทมา ผลผลิตก็ให้มีราคาให้เงินไหลมาไหลมาเป็นกอง